สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง ไปครับเบิ่งเห็นอีหยังบุญครับ เฮ็ดหยังเถอะ
มาตัดผักค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเฉิ่มสิมาตัดผักค่ะตัดผักไปเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะค่ะอยากกินแห้งเนาะเธอเนาะ
งาน
ไปค่ะมาเบิ่งผักสาวเฉิ่มก่อนค่ะ พี่น้องมึงดูค่ะงามค่ะงามเนี่ย
นี่เธอหมูเกินอีกแล้ว
เฮ้ย
นี่
ต้นหมกหมูมา
ต้นหมูอีก
ลูกกันออกกันนะ
เอาเพิ่นไม้เสียวะ
เอามาแต่ใส่ข่อยกับวานจังวะ
เม่นบ่ เออไหนเมื่อวานวะ
กับวานต้องข่อยกินแล้วก็ละวานลงมาพี่ มีแต่ต้นงามๆเนาะขนาดเขาเนาะ ต้นนั้นต้นแก่ละ นี่ สามต้นมากินผักหลายๆเอาต้นนี้แก่เลยพี่เนี่ย
ไปนี่กำลังงามเลยเนาะ
มึงดูพี่น้องพุ่นนะ แต่ผักอีกค่อนข้าง กวางตุ้งค่ะตัวนี้ไงนะเธอ
นั่นแหละเธอเราก็ต้องหนาว ผักยังวะผักกาดบ่เลย
นี่วะผักกาดหิน ที่แม่ตัดเด้ ที่แม่นั่นน่ะ
งาม
งามเนาะ
กรอบดี
กรอบดีดีค่ะ มีสารมันแบบแต่ว่า
ผัดบ่วะ
ต้องล่าง ต้องล่างแบบเธอมันมีตุก เพียตัวยัง
เป็นสะพัดเว้ย
ผัดเสียบนี่เนี่ยเธอใบหลายๆเนาะ
ผัดก็น่าแมลง
ผู้เพิ่นบ่มักใบเพิ่นก็บ่นั่นแต่เฮาน่ะมักกินใบ ขนาด เมนูง่ายๆแล้วพี่น้องมื้อนี้ค่ะสาเหตุเมนูง่ายๆ ผักกวางตุ้งแซ่บที่สุดเลย เพราะว่าเขาจะบ่ ตัดกีบออกหรอก ตัดออกแบบนี้เลยมันค่อยสะอาด ได้เลยล่ะปะ
ไปครับ
ค่ะล้างเรียบร้อยแล้ว
ผักเนาะ
ผักสดๆจากสวนค่ะ กินเมนูผักจะได้แข็งแรงสิ
นี่พี่น้อง
เด้พี่น้องมาปิกนิกค่ะมื้อนี้ จิ้มจุ่มเนาะค่ะนี่ละเฮาเก็บผักมาแล้วก็จะมีนี่แหละค่ะ นี่หมูกับไอ้ผักกีริ้วเนาะค่ะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆผักสดๆแล้วก็จิ้มมะม่ามีมาม่าค่ะมื้อนี้มาพี่น้องมันเนี่ยค่ะหมอกฮ้อนเราจะใส่ผักก่อนเด้อค่ะเนี่ย ตักลงไปเลยอันนี้จะเป็นซุปทางโค้งไก่เนาะค่ะ อันนี้ใส่ผักก่อน ผักใส่สองทางเลยล่ะมันสิปะทะอันนั้น ผักนี่ต้มสุดๆแซ่บผักจากสวนเขาค่ะคะน้ากับกวางตุ้งเนาะค่ะ แซ่บน้ำกันมื้อนี้ บรรยากาศเศร้าๆเย็นๆค่ะเบิ้ลบรรยากาศพุ่นนะพี่น้องสายน้ำของค่ะไหลผ่านเนาะแล้วจะเสริมกับนายหูดำสิพาพี่น้องเลยล่ะไปตัดไม้มาเฮ็ดอัน สะพานขามไว้ปิกนิกอยู่แบบนั้นนะเนาะเฮ้ยเนาะเห็นปะแต่ไอ้สาเขตนะ นั่นล่ะเพื่อเอามานั่งกินนะค่ะเห็นปะมันก็มีโฮม
มีโฮมมีหยังครับ
มีโฮมมีหยังอยู่ค่ะ
ไปครับ
มาค่ะมาจุ่มน้ำกันมาเนี่ยพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บน้ำกันค่ะ สุกแล้ว
ครับ
<laughs> สีมาม่ากันดอกสันหมูยังบ่กิน แต่มาม่ามื้อนี้คิดอยากมาม่าค่ะพี่น้อง อันพุ่นละ หมูตั้งแต่มื้อนั้นค่ะ โดนเติบละ ได้ว่ากินจิ้มจุ่มกับพี่น้องดอกสะดอก มาเด้อค่ะฮ้อนๆ เอาเธอไปกินฟังนั่นยัง
มาม่าเบิดเลย
เธอเสริมคู่แล้วมาฟังไปฟังมันสุดแล้วค่ะฟังอีหลีไปเนี่ย
เบิดได้ฟังนี้มา
มาเด้อค่ะ แซ่บเนี่ย มาค่ะ เขาใส่เครื่องปรุงมาม่าป่ะ
อืม
ที่พอบรรยากาศอยู่เฮืองของค่ะก็เลยพาพี่น้องมากินเฮืองของ ผักกระเกือใส่หลายอยู่
สนุก
มากหลายผักเนี่ยพี่น้อง ผักก็ใส่ไปแก่หนึ่งกันสนุกบนหมูกระสุกแล้วตัน เบิ่งผักค่ะ นี่ไง มื้อนี้เปลี่ยนเป็นหม้อนี่ค่ะหม้อชาบูค่ะตะต่อยเป็นทรงไม้ตะพูนล่ะ หม้อชาบู ก็ใส่เครื่องปรุงเอาไปเถอะ
ไม่กินมาก
แซ่บแบบตีเครื่องปรุงนี่เรามาค่ะเรามากินแล้วมารสนี่
ก็คืออย่างแซ่บ อีกอย่าง
น้องแซ่บเลย สมมุตินี่จะหื้ออย่างนี้บุญอ่ะ เห็นปะ
เนี่ยได้ยิน
ขนาดแซ่บค่ะ
ถูกพัก
ผักมาบ้านสวนเนี่ย
สวนเนี่ย สวนมันไกลอยู่
น่าเห็นเราไปเห็นนะให้นึง มาเลยพี่น้อง แซ่บแบบค่ะ
ค่อยจำมา วันนี้ก็ค่อยจำมา
คิดฮอดแม่มันบ่ คิดฮอดแม่ครับ ไว้จอบมา ผักแซ่บโอ้แต่ว่าเขากินผักหมดส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยเธอ ใส่หลายๆมิตรผักค่ะ จิ้มจุ่มผัก
ไปก่อนไปก่อน เอาไปอีหลีแต่ถอยไปหน่อยนึง
แต่บ่ไปไกล <laughs> บอกไปคอยมันเหนื่อยอยู่
โอ้โห บอกอย่างก็รู้เรื่องพี่น้อง คอยบอกคอยสอนมันเอาหน่อยเถอะเนาะ จังว่าเพิ่นหักล่ะผู้เพิ่นมักเลี้ยง แล้วจะสมมติสิกะ ปกติกับบ่แม่นอันบ่มักเด้ค่ะแต่ว่าบ่อยากเลี้ยงย้อนว่าย่านเสียใจน้ำหักเพิ่นละเพิ่นตายจังซี่ ก็เลยบ่ค่อยเลี้ยง บัดนี้พ่อมาเลี้ยงน่ะหักเพิ่น หักบัดนี้ จิ้มจุ่มผักอีหลีเนาะ ได้ผักดีๆคุณน่ะหมูน่ะคือเปียกลุ่มหมด
เพิ่มมาซะอีก
เอาซื้อว่าสิตักให้เธอว่า มาได้พี่น้อง ตะเวนกับที่ต้องเธอเสร็จแล้ว ใส่มาม่าไปอีก แล้วก็บอกมาอีก
นี่หมดเลยทั้งบ้านเนี่ย
บ้านก็ เลิศ น้ำจิ้มก็แซ่บ มาแล้วพี่น้อง ใช่เลยเหรอ
นี่ไปเลย ไปสนนั่นตรงนี้สุกแล้ว
นะ
ญี่ปุ่น
หมอฮ้อนดีอยู่ค่ะ หมอนี่มันเก็บความร้อนดีดิ
ลงน้ำ
ตกน้ำแล้วลูก
ลงน้ำตาย
เสียงเพิ่นตัดหญ้าค่ะ
ช่วงลงน้าอีกครับ
ส่งลงนะ
ธรรมศาสตร์อีก หมดกันคน
ตัดเทือนึงแล้วก็ยังไม่แล้วเก้าค่ะ เขางามก็เลยตัดอีก
มันอยู่การนี้ดอกเขาตัดหญ้าว่าอยู่
แต่ว่าผู้เพิ่นดูเนาะ ผู้เพิ่นดูค่ะ ลมมาแล้วไหม เฮ้ยหมูมันอยู่ลมพี่บอก เฮ้ยส่วนหมู
น่าสุกไปเลย มา
สุกแล้ว เดี๋ยวเอาปะสนุก
มาเลย
อยากกรุบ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  ไข่กับสุกเลยนะ พอไก่กัน โอ้หอนๆนี่นะ
เอาไหมเนี่ย บรรยากาศครับ
แซ่บครับ จังรึกอะ
คุณเนี่ย
เนาะ
เป็นหยอกกันอยู่เนี่ย
มาพี่น้องแซ่บคักค่ะ กินจุ่มผัก ลองใส่นี่คือเธอกันนะ แซ่บทีเดียว มันเป็นรสสุกี้ แซ่บเดียว แม่นบอรสสุกี้พี่น้อง
แม่นเลย มันเกี่ยว
เอ้า แต่อันที่ว่าเธอมากินก็ไม่เหมือนยำรสสุกี้ป่ะ
แม่นเท่านี้ล่ะ
มีสองสีนะคล้ายๆกัน
มันยึดไม่จ้ะ
เข้ากันดี
มันตกน้ำอ่ะ
น้ำดินๆอยู่ด้วยเหรอย่างไปเบิ่งดู
ว้าว
นะ
ไม่ตก
เห็นปะ
ว้าว
แต่ว่าเพิ่นตกน้ำมันก็ลอยได้อยู่ค่ะ
ส่วนมากเพิ่นคันครับเพิ่น
ปีนี้สิบ่ได้เบิ่งเห็ดขมอ่ะ นอกจากว่ามันมีเสืออยู่หน่อยเพราะว่ามันมีต้น มันมาซื้อมาอยู่ขาค่ะ
มันเสืออยู่ป่ะ คันเพิ่น มันนำเดียว อ้าว ไม่เหรอ
แล้วเห็นตัวดำอยู่มั้ง ก็ไม่เห็น ไม่เห็นตัวดำนี่ เสียงตัวดำนี่
เบิ่งลูกมันพี่น้อง
เบิ่งลูกกันนะค่ะ เป็นห้องซื่อๆค่ะ สงสัยว่าเห็นแม่กับพ่อ
เห็นหมู
<laughs>
เดี๋ยวฉันว่าละมุนอากาศ
หมดแล้วยัง
เนี่ย หมดน้อยๆเลย กัด
แสบพี่น้อง
เอาละอ้วนถอยกันแล้วอ้วนแล้ว เดี๋ยวคนเริ่มงามขึ้นมาละ <laughs> ถอยกันแล้วอ้วนแล้ว แล้วพอต้มมากิน
รอดตายไปโทษเนาะ
ซื้อไม่ซื้อบุญรอด
อิ่มแล้วล่ะบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง ถือว่าเด็ดอยู่ค่ะมื้อเนี่ยแซ่บๆค่ะกินเมนูผักแล้วค่ะจิ้มจุ่มผักมาม่าแล้วก็เนื้อหน่อยนึง จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ